โย่ ร่วมกันสร้างประเทศไทยให้เป็นสังคมหัวแข็ง จากนี้ไปใครไม่ใส่เราไม่ยอม อย่าไว้ใจทางอย่าวางใจถนนเพราะอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ทุกแห่งหนคันหน้าอาจเบรกแบบไม่มีเหตุผลหรืออาจเจอรถตัดหน้าแบบชนิดเผาขนเจอของหล่นมาจากท้ายรถกระบะ
สวัสดีค่ะผู้ปกครองสวัสดีค่ะนักเรียนปิดเทอมนี้นะคะเราไม่หยุดการเรียนรู้ค่ะวันนี้นะคะครูเอ๋พานักเรียนมาที่สถานี ตำรวจนครบาลอุดมสุขค่ะนักเรียนวันนี้นะคะเรามีวิทยากรคุณตำรวจใจดีค่ะเชิญแนะนำตัวค่ะ
สวัสดีครับ ผมร้อยตำรวจเอกวระวุธ ปัดใจ รองสารวัตรจราจรสน.อุดมสุขครับผม
ค่ะวันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับกฎหมายนะคะของการที่สวมใส่หมวกกันน็อกนะคะและการสวมใส่หมวกกันน็อกอย่างถูกวิธีแล้วก็ภัยจากการที่เราไม่สวมใส่หมวกกันน็อกค่ะคุณตำรวจคะถ้าเราไม่สวมใส่หมวกกันน็อกค่ะเราจะผิดกฎหมายอย่างไรบ้างคะ
ครับถ้าเรา ขับขี่รถจักรยานยนต์ไม่สวมหมวกนิรภัยหรือหมวกกันน็อกเนี่ยครับ จะมีโทษปรับถึง400 บาททั้งคนขับและคนซ้อนนะครับ
400 บาทนะคะแล้วอย่างเงี้ยการสวมใส่หมวกกันน็อกเนี่ยถึงสวมไปแล้วนะคะแล้วสวมแบบผิดวิธีเงี้ยเรามีวิธีการดูยังไงคะว่าเราสวมแบบผิดวิธี
การสวมแบบถูกวิธีนะครับเราก็จะสวม
บอกได้ไหมคะ ค่ะ
นะครับอาจารย์สวมนะครับ
สวมได้ด้วยกันนะคะช่วยดูคุณครูด้วยนะคะว่าถูกไหม
สวมนะครับ สวมแล้วก็
ค่ะ
รัดสายให้เรียบร้อยนะครับปิดทางให้เรียบร้อยครับให้
อ๋อ แล้วสองครั้งนะคะ ถูกไหมคะ
แน่นพอแน่นแล้วก็ไม่ต้องแน่นมากครับไม่เดี๋ยว
ไปก่อน ถูกไหมคะ
ครับ
อ๋อแล้วก็
อย่างนี้คือสวมที่ถูกวิธีนะครับ
โอ้อย่างนี้เราทำได้แน่เลยไม่ยากเลยค่ะนักเรียน โอเคค่ะแล้วอย่างนี้นะคะเรามีวิธีการเลือกหมวกกันน็อกยังไงคะคุณตำรวจ
หมวกกันน็อกถ้าจะให้ดีครับควรจะเป็นแบบเต็มใบนะครับถ้าเต็มใบมันจะปิดหมดเลยครับปิดทางเนี่ยการเกิดอุบัติเหตุมันสามารถลดช่วยได้เยอะ
อ๋อ มัน safety
ลดจาก save จากหนักเป็นเบาได้ครับ
ค่ะ โอ้แล้วทีนี้ ถ้าสมมติคุณครูเคยเห็นค่ะว่าตรงนี้ค่ะมันฉาบ สีดำไปหมดเลย ค่ะสีดำไปหมดเลยอะค่ะ
ถ้าเป็น ทาประหลอดไม่ได้นะครับผิดกฎหมายนะครับ
ค่ะ ได้ไหมคะ อ๋อผิดกฎหมายอ๋อทำไมอะคะเพราะว่ามันมองไม่เห็นเหรอคะ
ครับผม มัน เป็นวิสัยทัศน์ที่เรามองเนี่ยโดยเฉพาะกลางคืนมันจะมองเห็นนะครับกลางวันมันก็จะสะท้อนแสงบางที มันจะสะท้อนคนรอบข้างครับ
แล้วนี่คือการดูต้องดูที่ไหนคะดูมอกด้านหลังด้วยไหมคะ
ครับส่วนมากมันจะมีมอก.ที่ว่าได้มาตรฐานของหมวกนะครับ
วิธีการเลือกหมวกกันน็อกนะคะนักเรียนก็เลือกหมวกกันน็อกนะคะให้กระชับกับศีรษะของนักเรียนนะคะแล้วก็ใส่สายรัดคางเรียบร้อยแล้วก็ดูมอกด้วยนะคะสุดท้ายค่ะคุณตำรวจค่ะประสบการณ์ค่ะประสบการณ์จากการที่คนที่ไม่สวมใส่หมวกกันน็อกค่ะเขามีอุบัติเหตุมีผลกระทบยังไงบ้างคะ
คือเท่าที่เห็นมาครับ ส่วนมากถ้าไม่สวมหมวกนิรภัยเนี่ยครับนะ โอกาสที่จะเจ็บเนี่ยเจ็บหนักมากกว่าพวกที่มีกระจกกว่าพวกที่สวมหมวกนิรภัยครับบางทีมัน เกิดอุบัติเหตุบางคนไม่หนักมากแต่ว่าผลตามมาเนี่ยสวมหมวกนิรภัยกับไม่สวมเนี่ยถ้าไม่สวมถึงขนาดเข้าโรงพยาบาลเลยครับถ้าสวมหมวกบางทีกลับบ้านได้เลย
ถึงตายไหมคะถึงตายไหมคะ
ก็มี ตายก็มีครับ
โอ้ถึงตายเลยค่ะนักเรียนเห็นไหมคะมันมีโอ้โห มันเป็นโทษนะคะที่น่ากลัวเนี่ยทำให้สวมใส่หมวกกันน็อกมากนะคะคนเรานะคะคิดว่าไปแค่นิดเดียวเองหน้าปากซอยนิดเดียวเองก็ไม่ใส่ค่ะคำว่านิดเดียวนะคะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้นะคะวันนี้นะคะก็ขอบคุณมากๆนะคะที่มาให้ความรู้นะคะเกี่ยวกับหมวกกันน็อกของเรานะคะนักเรียนคะอย่าลืมนะคะทุกครั้งที่เรียนนะคะ ซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์นะคะของคุณพ่อคุณแม่นะคะอย่าลืมสวมใส่หมวกกันน็อกแล้วก็เตือนคุณพ่อคุณแม่นะคะให้สวมใส่เหมือนกันค่ะรักไทยให้ใส่หมวกนะคะนักเรียนวันนี้นะคะขอขอบพระคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะเจอกันใหม่นะคะนักเรียนสวัสดีค่ะ ค่ะ
โย่ ร่วมกันสร้างประเทศไทยให้เป็นสังคมหัวแข็ง จากนี้ไปใครไม่ใส่เราไม่ยอม อย่าไว้ใจทางอย่าวางใจถนนเพราะอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ทุกแห่งหนคันหน้าอาจเบรกแบบไม่มีเหตุผลหรืออาจเจอรถตัดหน้าแบบชนิดเผาขน